One, two, three, come on! Come on, come on.
ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งแอป หรือว่าหนึ่งเว็บนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูนะครับผมเว็บไซต์นี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนเลยนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับผมตามธรรมเนียมนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนล ด้วยนะครับผมสนใจวิธีการหาเงินต่างๆก็สามารถเข้ามาดูในช่องได้เลยนะครับติดปัญหาอะไรยังไงตรงไหนก็สามารถไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนั้นๆได้เลยนะครับผมอ่าโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า YOUTU กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการที่เราเข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์ใน YouTube นั่นเองนะครับผมอ่าพอเราทำภารกิจครบนะครับเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้นั่นเองนะครับผมเล่นได้อ่าเล่นได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับอ่าแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาสอนนะครับสอนการสมัครเข้าใช้งานก่อนเลยนะครับผมวิธีการสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมนี่เพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะครับว่าเขาก็จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรากรอกนะครับหมายเลขโทรศัพท์มือถือลงไปนะครับอ่าเรากรอกไปเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า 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 แปดอะไรก็เรากรอกไปได้เลยนะครับผมเพื่อนๆจะใช้หมายเลขไหนนะครับอ่ะโอเคอันข้างล่างนะครับอันข้างล่างตรงนี้นะครับก็ให้เราระบุรหัสผ่านนั่นเองนะครับผมเรากรอกแค่สองข้อนี้นะครับผมแค่นี้นะครับเราก็มากดที่คำว่าสร้างบัญชีใหม่ได้เลยนะครับผมอ่าแค่นี้นะครับพอเราจิ้มไปตัวที่สร้างบัญชีใหม่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับก็จะเด้งไปอยู่ในหน้าของการเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าโอเคครับผมพอเรานะครับเด้งมาอยู่ในหน้าของการเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเพื่อนๆก็กรอกไปได้เลยนะครับอ่าเบอร์มือถือที่เราได้ทำการสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็อ่าใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่คำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมพอเพื่อนๆนะครับกดเข้าสู่ระบบมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับเรียนลูกค้าสมาชิกอ่าที่รักทุกท่านนะครับสำหรับสมาชิกที่ลงทะเบียนสมัครเข้ามาใหม่อะไรเนี่ยอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับก็สามารถรับเงินสามสิบห้าบาทได้นะครับในส่วนของการรับเงินฟรีสามสิบห้าบาทนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับอ่าในท้ายๆคลิปให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานแล้วก็วิธีการใช้งานกันก่อนเลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมกดกากบาทออกไปนะครับ อ่าเสร็จทีนี้นะครับขั้นตอนแรกที่ผมจะให้เพื่อนๆทำเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนเลยนะครับที่เป็นรูปคนนะครับผมที่เป็นรูปคน อ่าที่เป็นรูปคนตรงนี้อ่ะมันทำไมมันเลื่อนยากเลื่อนเย็นอ่ะโอเคที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเกี่ยวกับฉันตรงนี้นะครับผมจิ้มไปได้เลยนะครับปั๊บอ่าเดี๋ยวเรามาตั้งค่าอ่าข้อมูลส่วนตัวของเราก่อนนะครับเสร็จทีนี้นะครับให้เพื่อนนะครับมากดที่คำว่าตั้งค่าตรงนี้นะครับผมจิ้มไปเลยนะครับปั๊บ อ่าเสร็จทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาตั้งค่าหมายเลขบัตรตรงนี้นะครับผมอ่าหมายเลขบัตรตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้จิ้มไปเลยนะครับปั๊บ อ่าเสร็จทีนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่นะครับเลขธนาคารนะครับอ่าตรงนี้นะครับหมายเลขบัญชีนะครับแล้วก็ชื่อบัญชีธนาคารนะครับชื่อแล้วก็นามสกุลนั่นเองนะครับผมอ่าชื่อกับนามสกุลนะครับจะต้องตรงกับบัญชีธนาคารของเรานะครับที่เราได้ทำการอ่าระบุไปในนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะถอนเงินไม่ได้นะครับผมเสร็จทีนี้นะครับเราก็กดที่คำว่าบันทึกได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากดย้อนกลับไปนะครับผม อ่าโอเคครับเรากลับมาอยู่ในหน้านี้นะครับเสร็จทีนี้นะครับอันต่อไปนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับก็คือรหัสถอนตรงนี้นะครับผมอ่ารหัสถอนตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปดูเลยนะครับปั๊บ อ่าในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสผ่านในการถอนเงินของเรานะครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอกไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับอ่าเป็นรหัสผ่านนะครับอ่าอันนี้ก็คือรหัสถอนเงินนะครับผมอ่าตรงนี้เราก็กรอกลงไปได้เลยนะครับผมเสร็จทีนี้นะครับก็กดบันทึกนะครับการตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับผมพอเพื่อนนะครับทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับอ่าให้เพื่อนๆนะครับมากดที่คำว่าหน้าแรกนะครับตรงนี้นะครับอ่าจิ้มไปได้เลยนะครับปั๊บ อ่าโอเคหน้าต่างนี้เราก็ปิดไปนะครับเสร็จทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดที่คำว่าการมอบหมายภารกิจตรงนี้นะครับผมอ่าจิ้มไปได้เลยนะครับปั๊บ อ่าเสร็จนี้เราก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับอ่าในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คืออ่าหน้านี้นะครับเราจะมี วี ไอ พี ศูนย์ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม นะครับแต่ละ วี ไอ พี นะครับเราก็จะสามารถอ่าทำเงินได้ที่แตกต่างกันนะครับถ้า วี ไอ พี ที่สูงขึ้นไปหน่อยนะครับเราก็สามารถรับงานได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็สร้างอ่าสร้างรายได้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนเพื่อนๆนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับเราก็สามารถเข้ามาเล่นได้เราก็รับเงินได้นะครับผมอ่านั่นก็คือ วี ไอ พี ศูนย์ นั่นเองนะครับอ่าเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่าสามสิบห้าบาทตรงนี้นะครับผมเราจะได้รับเงินสามสิบห้าบาทตรงนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าอ่าในส่วนตรงนี้นะครับอ่าข้อมูลค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับผมผมก็อธิบายในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันก่อนเลยนะครับ วิธีการที่เราจะเข้าไปทำงานนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเราไปกดรับเลยนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆมากดรับได้เลยนะครับ ผมกดรับไปเลยนะครับ ผมอ่าตรงนี้อ่าผมลืมบอกไปนะครับว่า วี ไอ พี ศูนย์นะครับ เราสามารถทำได้ สาม งานต่อ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับผมก็เราจะตกอยู่ที่วันละ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เราจะได้เงินวันละ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะครับผมเสร็จทีนี้นะครับ พอเราทำการกดรับงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานเราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ งานเราจะไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าที่เขียนว่าบันทึกตรงนี้นะครับ โอ้ไอคอนเครื่องมือผมมันบังนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมอ่ะจิ้มไปได้เลยนะครับ ที่คำว่าบันทึกนะครับปั๊บ อ่าโอเค นี่เห็นไหมครับ ก็จะเด้งงานขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยอ่าส่วนของผมนะครับ ผมได้ทำการลงทุนไปนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็ได้เป็น วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ผมก็จะได้รับอ่าหนึ่งวันวันละแปดงานนะครับ ตรงนี้นะครับ วันละแปดงานงานละแปดบาทนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมมากดให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่าวิธีการที่เราจะเข้าไปทำงานนะครับอ่าตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่นะครับ การอ่ากำลังดำเนินอยู่นะครับกำลังรอตรวจสอบสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จอะไรตรงนี้นะครับอ่าขั้นแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่คำว่าเปิดลิงก์วิดีโอนะครับอ่าตรงนี้นะครับ โอเคปั๊บ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจยังไงก็สามารถทักถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมติดอะไรตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะมาบอกให้ฟังนะครับผมอ่ะโอเค ตรงนี้นะครับ
เอ่อที่รักคะเดี๋ยวที่รักลงตรงนี้ก่อนนะ
เสียงดังไปหน่อยนะครับผมอ่ะโอเคเสร็จทีนี้นะครับพอขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการ กดถูกใจนะครับผมอ่ากดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไปเลยนะครับผมพอเรากดเสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับทำการแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ อ่าเสร็จทีนี้นะครับเราก็กลับไปหน้าเมื่อกี้นะครับผม อ่ะโอเคกลับมาในหน้านี้นะครับ อ่าโอเคกดตกลงไป อ่าเสร็จทีนี้นะครับวิธีการส่งงานนะครับก็คือให้เพื่อนๆนะครับมากดที่คำว่าบันทึกตรงนี้นะครับผมจิ้มไปเลยนะครับปั๊บ อ่าแล้วก็อัปโหลดภาพหน้าจอนะครับ อ่าเสร็จทีนี้นะครับเราก็กดอัปโหลดภาพหน้าจอได้เลยนะครับปั๊บ อ่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จทีนี้นะครับอ่าผมส่งงานไปหนึ่งงานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอ่าตรงนี้นะครับ กำลังตรวจสอบนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราส่งงานแล้วงานเราจะมาอยู่ในนี้นะครับอ่าโอเคเห็นไหมครับงานเราก็อยู่ในช่วงของการกำลังตรวจสอบนั่นเองนะครับผมถ้าเวลาสำเร็จแล้วนะครับของเราก็จะไปอยู่ในช่องของสำเร็จตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองรอดูกันนะครับว่าเขาจะตรวจสอบนานหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับทางระบบของเขานะครับก็ได้ทำการตรวจสอบงานของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แป๊บเดียวนะครับรอไม่นานอ่าเดี๋ยวมากดที่คำว่าสำเร็จนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็สำเร็จไปแล้วหนึ่งงานนะครับมากดที่คำว่าเกี่ยวกับฉันนะครับไปดูว่ายอดเงินของเราเข้ามาหรือเปล่านะครับอ่านี่เลยนะครับยอดเงินของผมก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจำนวนแปดบาทนั่นเองนะครับผมอ่าเสร็จทีนี้นะครับสำหรับสายฟรีหรือ วี ไอ พี ศูนย์นะครับเราสามารถทำได้แค่สามงานใช่ไหมครับอ่าวันหนึ่งนะครับเราก็จะตกอยู่ที่วันละยี่สิบสี่บาทนะครับแต่สายฟรีทำได้แค่สามวันเท่านั้นนะครับพอเราทำได้แค่สามวันยอดเงินของเราจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองบาทนะครับ แล้วการถอนขั้นต่ำของเว็บไซต์นี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับทำให้เราไม่สามารถถอนเงินได้ใช่ไหมครับเสร็จทีนี้เราจะต้องไปทำภารกิจเสริมก็คือไปรับเงินนะครับสามสิบห้าบาทจากแอดมินนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำภารกิจเสริมสามสิบห้าบาทนะครับการที่เราจะเข้าไปรับเงินนะครับเข้าไปรับยังไงนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เพื่อนนะครับไปกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับจะเป็นลิงก์แอปตัวหนึ่งนะครับอ่ะโอเค อ่าโอเคครับผมพอเพื่อนนะครับทำการกดลิงก์เข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเจอแอปตัวนี้เลยนะครับเด้งขึ้นมานะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับเสร็จทีนี้นะครับให้เพื่อนทำการกดติดตั้งเอาไว้เลยนะครับส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนอ่าชื่อแอปตัวนี้เอาไว้ให้หน้าลิงก์นะกันนะครับเพื่อนๆจะได้กดถูกนะครับระหว่างอ่าการสมัครนะครับกับการอ่าเข้ามารับเงินสามสิบห้าบาทตรงนี้นะครับผมอ่าเสร็จทีนี้นะครับพอเรากดติดตั้งเสร็จนะครับตรงนี้เขาก็จะให้เราทำการใส่เบอร์มือถือนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับเบอร์มือถือเบอร์อะไรนะครับเบอร์ที่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับผมอ่ะโอเคเสร็จทีนี้นะครับ พอเรากรอกเบอร์มือถือเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราใส่โค้ดนะครับเดี๋ยวเขาจะส่งโค้ดมาในโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆก็กรอกโค้ดลงไปได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับอ่าตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่ชื่อกับนามสกุลนะครับตรงนี้อ่าเราใส่ชื่อเล่นก็ได้นะครับชื่ออะไรก็ได้นะครับผมอ่าเสร็จทีนี้ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับก็คือตั้งรูปประจำตัวของเรานะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะอ่าตั้งเป็นรูปอะไรก็ได้นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมอ่าถ้าผมอธิบายเร็วเกินไปหรือว่ายังไงถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าผมพูดผิดไปอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็กดตกลงไปนะครับผมอ่า อ่าโอเคพอเราทำการกดตกลงแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเด้งมาเจอหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดอ่าภาษาอังกฤษด้านล่างตรงนี้เลยนะครับจิ้มไปเลยนะครับปั๊บ อ่า เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับว่าการที่เราเข้ามาจอยกับเขาแล้วนะครับเสร็จทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้นะครับอ่ากดตรงนี้เลยนะครับที่เป็นสัญลักษณ์รูปนิ้วนะครับ YOUTU ตรงนี้นะครับจิ้มมาเลยนะครับหนึ่งครั้งปั๊บ อ่าพอเรามาเจอหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้นะครับ อ่าเป็นการเข้าไปอ่าเป็นการเข้าไปร่วมกลุ่มนะครับอ่าเพื่อที่เราจะขอรับเงินสามสิบห้าบาทนั่นเองนะครับผม อ่าเสร็จทีนี้พอเรามาเจอหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของแอป YOUTU นั่นเองนะครับผมอ่าเสร็จทีนี้เราก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษตัวนี้เลยนะครับผมอ่าเราจอยเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่าพอเราจอยเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เสร็จทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับ หานะครับ หาที่เขาเขียนนะครับว่าอ่ามันจะมีตรงนี้เห็นไหมครับ ศูนย์สองศูนย์แปด YOUTU อะไรตรงนี้นะครับอ่าที่เขียน ศูนย์สองศูนย์แปด อะไรพวกนี้เขาเป็นแอดมินทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆจะไปทักคนไหนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมไปทักแอดมิน YOUTU ศูนย์ห้า นะครับผมอ่าศูนย์ห้า ตรงนี้นะครับ อ่าพอเราพอเราไปเจอแล้วนะครับ พอเราไปกดที่อ่าสัญลักษณ์ ชื่อของเขานะครับ เราก็มากดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับทำการพูดคุยกับแอดมินนั่นเองนะครับ ผมจิ้มไปเลยนะครับอ่าโอเคครับผมพอเราทำการอ่ากดเข้าไปจิ้มเพื่อที่จะพูดคุยกับแอดมินเขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าต่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับอ่าเขาก็จะพิมพ์มานะครับ สวัสดีค่ะสอบถามได้นะคะอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เขียนไปเลยนะครับว่าสวัสดีครับจะรับโบนัสได้ยังไงครับอ่าเขาก็จะบอกวิธีการที่เราเข้าไปรับโบนัสมานะครับ ว่าอ่าเราจะต้องแคปภาพนี้นะครับอ่าเราจะทำการแคปภาพนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็พาไปโพสต์ในเฟซนะครับอ่าไปโพสต์ใน Facebook ก็ได้ หรือว่าไปโพสต์ใน ไลน์ ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถถามแอดมินไปได้เลยนะครับ ว่าจะให้ไปโพสต์ตรงไหนนะครับอ่าพอเราโพสต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอแล้วเอากลับมาส่งให้แอดมินที่นี่นะครับผม อ่าพอเราทำการแคปหน้าจอส่งให้แอดมินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินเขาก็จะถามเรามานะครับว่าอ่าขอ ไอ ดี ของเราหน่อยนะครับผม ไอ ดี ของเรานะครับก็คืออ่าหมายหมายเลขของเรานะครับก็คือเบอร์ของเรานะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนทำการแคปหน้าจอหน้านี้มาก็ได้นะครับอ่าเป็นหน้าของเรานะครับตรงนี้นะครับผม อ่าเป็นหน้าหลักของเราตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำการแคปหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปส่งให้แอดมินเขานะครับแอดมินเขาจะได้ทำการอ่าส่งเงินให้เราถูกนะครับอ่าโอเคแค่นี้นะครับการรับเงิน สามสิบห้า บาทนะครับวิธีอ่าขั้นตอนต่างๆอาจจะดูยุ่งยากสักหน่อยนะครับแต่ว่าวิธีการทำงานของเขาก็ง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆอ่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถมาพิมพ์ถามผมในคอมเมนต์เลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับไปแอดคุยกับแอดมินเขาแล้วนะครับก็สามารถไปถามแอดเขาได้เลยนะครับไปพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมเพราะว่าอ่าในตัวเว็บไซต์นะครับก็จะมีอ่าขึ้นเป็นตัวของทีม support ของเว็บไซต์อยู่นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถอ่าเข้าไปถามเข้าไปปรึกษาพูดคุยกับเขาก็ได้นะครับผมหรือว่าติดปัญหาตรงไหนจะถามผมในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้เลยนะครับอันไหนที่ผมตอบได้ช่วยได้เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับผม อ่าโอเคครับผมวิธีการทำงานของเว็บไซต์นี้นะครับหรือว่าแอปตัวนี้นะครับรู้สึกว่าของเขาจะมีเป็นการอ่าเป็นแอปด้วยนะครับรู้สึกว่าเราสามารถไปโหลดแอปของเขามาใช้งานก็ได้นะครับรู้สึกว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมเล่นผ่านเว็บไซต์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่าวิธีการทำงานของเขานะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับหรือว่าผมได้ทำการถอนเงินแล้วและได้รับเงินแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับเวลาผมมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับอัปเดตคลิปการหาเงินใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่ามีการจัดกิจกรรมการแจก True Money Wallet นะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนของวันนี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับฟังจนมาถึงช่วงนี้นะครับถือว่าเพื่อนๆนะครับเป็นผู้โชคดีแล้วนะครับผมเพราะว่าในคลิปคลิปนี้นะครับผมจะทำการแจก True Money Wallet นะครับเป็นจำนวนเป็นจำนวนสิบรางวัลดีกว่านะครับผมผมจะแจกเป็นจำนวนสิบรางวัลนะครับรางวัลละสิบ wallet นั่นเองนะครับผมอ่าโอเค วิธีการแจกของผมนะครับก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับผมจะให้นะครับสิบคอมเมนต์แรกนะครับสิบคอมเมนต์แรกอ่าก็คือเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์อ่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมอ่าเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับเกี่ยวกับเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับผมจะให้อ่าเป็นจำนวนสิบรางวัลนะครับสิบคนแรกนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับอ่าเดี๋ยวไม่แน่คืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับอ่ากลับมาดูคอมเมนต์นะครับแล้วผมก็จะทำการโอน เงิน True Money Wallet ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับสิบคนแรกนะครับผมอ่ะโอเคก็กิจกรรมง่ายๆเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะทำได้นะครับผมคงจะไม่ยากเกินไปนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนของวันนี้นะครับยังไงก็ Boom za ชาแนลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมติดปัญหาอะไรยังไงตรงไหนก็สามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ทุกคนเลยนะครับผมอ้อผมลืมไปนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเกี่ยวกับการรีวิวเกมนะครับอ่าก็สามารถไปติดตามช่องน้องชายผมได้นะครับผมชื่อว่าช่อง New Game Channel นะครับผมส่วนช่องของ Boom za ชาแนล นะครับต่อไปก็อาจจะมีการสร้างช่องเกมขึ้นมานะครับรีวิวเกมมาเล่นสนุกสนุกกันนะครับผมเพื่อนๆอยากให้เล่นเกมไหนก็สามารถไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคหวังว่าเพื่อนๆทุกคนอ่าคงจะเข้าใจนะครับถ้าผมพูดเร็วเกินไปหรือว่าพูดอะไรผิดพลาดประการใดอะไรยังไงไปก็ต้องขออภัยและขอโทษเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนของนี้นะครับ Boom za ชาแนล ก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับผมอ่ะโอเคในส่วนวันนี้ขอสวัสดีครับ